I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way you
สวัสดีค่ะทุกคนเข้าครัวกับสไตล์แม่ วันนี้เรามาทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศไก่กันนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปนะคะ เราต้มต่ออีกสิบนาทีค่ะ เมื่อเส้นสุกแล้ว เราตักแช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำซอสมะเขือเทศกันค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว เดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ เมื่อไก่สุกแล้วนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดหอมใหญ่ให้สุกนะคะ กระทะเล็กไปไหมเนี่ย เมื่อหอมใหญ่เริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ เมื่อมะเขือเทศเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่ซอสหอยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล รสชาติจะออกเป็นเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ หอมมากเลย ขอเพิ่มซอสมะเขือเทศอีกหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เด็กๆหิวแย่แล้วค่ะ โรยออริกาโน่นิดหน่อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะคะ